สถานีรถไฟหัวลำโพงจ้ะเพื่อน สถานีเก่าแก่ เคย เคยมาอยู่บางกอกหลายปีจ้ะเพื่อน แล้วก็ใช้สถานีนี้ โอ้ยสดชื่นจ้ะ โอ้ย แกะน้อยตัวเล็ก จ้ะ เคย เคยใช้สถานีนี้ เอ่อ ตอนสมัยเป็นสาวใหม่ๆนะจ๊ะเพื่อน มาทำงานที่บางกอกเนาะ มาหางานทำที่บางกอกเพื่อนมาชม จะพาชมรถ รถ รถไฟเก่าเพื่อน เขาอนุรักษ์ไว้เนาะ ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์จ้ะ หลายร้อยปีผ่านมานะคะ เป็นสถานี อ่า เป็นสถานีหลักที่จะใช้เดินทาง เดินทางจากเหนือไปใต้ จากใต้ไปเหนือ จากตะวันออกถึงตะวันตก จะมีทุกที่ค่ะ ตอนนี้เขา อ่า ไม่ทำการแล้วนะคะ จะใช้ อ่า สำหรับท้องถิ่นแล้วก็ เอ่อ เป็น เป็นระยะทางที่สั้นๆ ที่ ใช้โดยสารภายใน เอ่อกรุงเทพแล้วก็ แล้วก็ เอ่อ สถานีใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลเนาะค่ะ เป็น เป็นสายรถไฟที่ไม่ไกล อ่า ป้ายนี้บอกว่าจะไปกาญจนบุรีนะเพื่อน ไปกาญจนบุรี เวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ กาญจนบุรี จ้าเพื่อน อ่า เอ่อ ตอนนี้กลุ่มทัวร์นะเพื่อนเข้า กลุ่มทัวร์เข้าเด้อ จะพาเพื่อนชมรถไฟเก่าเด้อเพื่อน สมัยใช้เอ่อถ่านหิน จ้ะ สมัยใช้ถ่านหินจ้ะ อันนี้กลุ่ม กลุ่มทัวร์จีนเด้อเพื่อนเข้า จ้ะ มาชมค่ะเพื่อน อันตราย จ้ะ มาชมค่ะ อันนี้เขาใช้ไอเขาใช้ถ่านหินสมัยก่อนนะเพื่อนนะ ดูค่ะ ดู ดูเครื่อง ดูจักรกลเนาะค่ะเนาะ เขาจะเอามาให้ชมเด้อเพื่อน อันนี้การทำงานของเครื่องจักรนะคะ จ้ะ จ้ะเพื่อนมาชมเด้อเพื่อนเด้อ นี่ค่ะ มาดูเด้อเพื่อนจะพาดู เออ เขาบอกว่ารอฟทรถไฟไทยนะเพื่อนนะ รอฟท มาดูฝั่งนี้จ้ะเพื่อนจ้ามาดูฝั่งนี้จ้า มาดูฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้กลุ่มทัวร์เข้านะคะ กลุ่มทัวร์ที่เขามาชม ที่เขามาชม เอ่อ เอ่อ พิพิธภัณฑ์นะเพื่อนนะ มาดูฝั่งนี้จ้ะเพื่อนมาดูฝั่งนี้เห็นไหมคะ สมัยก่อนเขาใช้ถ่านหินในการ ทำเชื้อเพลิงใน